ราคาทองคำวันนี้ ทิศทางทองคำ วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดัชนีดอลลาร์มีโอกาสจะปรับตัวแข็งค่าขึ้น จากนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีในเดือนมกราคมปีหน้า ราคาทองคำเช้านี้รอบก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สี่หมื่นสองพันแปดสิบสี่ บาท ขายออกที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท มุมมองทิศทางค่าเงินบาท มองอ่อนค่า เนื่องจากการประชุมกนง.คงดอกเบี้ย มองเห็นปัจจัยทำให้ค่าเงินบาทอ่อน เพราะแนวโน้มเศรษฐกิจอ่อนแอ เพราะต้นทุนของการเงินสูง กรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสิบสตางค์ถึง สามสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อดอลลาร์ ท่ามกลางนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่า สภาวะเศรษฐกิจในปีหน้ายังคงอ่อนแอ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์มีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นจากนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนมกราคมปีหน้า ขณะที่ตลาดวิเคราะห์ว่าเฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองครั้งในปีหน้า จากการคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ย สี่ถึงห้า ครั้งก่อนหน้า ราคาทองคำยังคงเผชิญแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ทรงตัวในระดับสูง แม้ว่านักลงทุนมีให้น้ำหนักเข้าใกล้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อการคาดการณ์ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั้น จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ แต่ด้วยนักลงทุนได้จำกัดมุมมองเชิงบวกต่อความเป็นไปได้ดังกล่าว ตามสถานการณ์ที่ดีของเศรษฐกิจสหรัฐ อันมีส่วนเพิ่มศักยภาพของเฟดในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ชะลอตัว โดยในปัจจุบันกระแสคาดการณ์ของตลาดบ่งชี้ว่า เฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงขนาดเพียง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า อันเป็นขนาดที่ต่างลงจากคาดการณ์ของเฟดในเดือนกันยายน สร้างแรงหนุนต่อค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนสหรัฐ ทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ในส่วนของราคาไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ส่วน Gold Spot นั้นมีแนวรับที่ระดับ สองพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดจะมีกรอบแนวรับที่ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ สองพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญครับ อย่างไรก็ดีการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ